ใจหายใจคว่ำบอยเจี๊ยบเตือนภัยหลังถูกแฮกเกอร์ป่วนแฮก YouTube แต่ถึงจะกู้คืนกลับมาได้กลับยังต้องมาเจอเหตุการณ์นี้ทำเอาบอยอนุวัฒน์และเจี๊ยบพิจิตราหัวจะปวดหลังจากก่อนหน้านี้ YouTube ช่องบอยพีซเมเกอร์และช่องบอยแยบ Channel ถูกมือมืดแฮกจนใช้งานไม่ได้ แต่ล่าสุดบอยได้โพสต์ประกาศข่าวดีให้แฟนๆได้เฮ เมื่อได้ YouTube ทั้งสองช่องคืนกลับมาเป็นที่เรียบร้อย แต่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากได้ช่องกลับคืนมา บอยอนุวัฒน์ช่องกลับมาแล้วครับ ขอบคุณทีมงานแหล่งรวมเพลงฮิต by MCN Solution วันน้องเฟิร์นที่ช่วยประสานงานแนะนำวิธี จนได้ช่องคืนกลับมานะครับ ขอบคุณผู้ติดตามทุกๆคนที่เอาใจช่วยนะครับ แต่ช่องบอยพีซเมเกอร์ผู้ติดตามหายไป 5,000 กว่าคนใครยกเลิกติดตามไป กลับมาใหม่นะครับ มาฟังเพลงด้วยกันก่อนครับ เดี๋ยวจะร้องบ่อยๆเลยครับ ส่วนช่องบอยแอป Channel ผู้ติดตามยังเท่าเดิมครับ มาเยี่ยมมาชมกันเยอะๆนะครับ หลังจากที่แฟนๆได้เห็นข้อความที่บอยโพสต์ต่างก็เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม ติดตามตลอดกาลครับ กลับมาอลังการปังกว่าเดิม ดีใจด้วยนะครับพี่ กดติดตามบอยพีซเมเกอร์และบอยแอป Channel ให้แล้วครับหลังจากบอยเจี๊ยบได้เห็นกำลังใจที่แฟนๆ ส่งมาให้รัวๆ ก็ทำเอาทั้งคู่ใจฟูยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว พิจิตราสงวนศักดิ์ภักดี เกิดวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2523 ชื่อเล่นเจี๊ยบ เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากผลงานละครเรื่อง ตะวันยอแสงทางช่อง 3 ก่อนจะย้ายเข้าสังกัดกันตนาด้วยละครเรื่อง บ้านรังนกไม้คู่กับจุลจักรจักรพงษ์และเรื่องคนทะเลทางไอทีวี พิจิตราเป็นหลานสาวของพันโทบุญผ่องสิริเวชพันธ์และแผนสิริเวชพันธ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรี จบการศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์พิจิตราสมรสกับอนุวัฒน์สงวนศักดิ์ภักดีโดยได้เข้าพิธีมั่นและจดทะเบียนสมรสท่ามกลางญาติผู้ใหญ่เมื่อวันศุกร์ที่วันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2562 หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า 14 ปี อนุวัฒน์สงวนศักดิ์ภักดีหรือบอยพีซเมเกอร์ เกิดวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2523 เป็นนักร้องชาวไทย อนุวัฒน์เป็นคริสตศาสนิกชนนิกายโปรเตสแตนต์ศึกษาที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ DSA 112 เป็นบุตรคนเล็กในบรรดาพี่น้อง 3 คน มีชื่อภาษาจีนกลางที่อาจารย์สอนภาษาจีนในโบสถ์เป็นผู้ตั้งให้ตอนเด็กๆว่าเย่เอินเหวยหรือเฮียอึงอุ้ยในจีนแต้จิ๋วแปลว่ายิ่งใหญ่อนุวัฒน์เติบโตมาจากครอบครัวที่รักเสียงเพลง จึงชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก จบการศึกษาจากปริญญาตรีเอกภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ก่อนที่จะเริ่มเดินตามฝันของตัวเองอย่างจริงจัง เขาเริ่มชีวิตการทำงานด้วยการเป็นพนักงานบริษัทเอกชนมาก่อน แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทิ้งสิ่งที่ตนเองรักโดยได้รับจ้างร้องเพลงตามร้านอาหารกึ่งผับควบคู่ไปด้วย หลังจากทำงานประจำควบคู่กับร้องเพลงตามร้านอาหารกึ่งผับมาได้ระยะหนึ่ง ก็รู้สึกว่างานประจำที่ทำไม่ใช่สิ่งที่ตนเองต้องการ จึงตัดสินใจเลือกที่จะร้องเพลงตามร้านอาหารกึ่งผับเพียงอย่างเดียว ได้จับคู่กับธีระเทศวิสารฮีเป็นวงดูโอเล็กๆ ชื่อกรีนทีกรีนทีให้ความบันเทิงตามร้านอาหารกึ่งผับหลายแห่ง โดยเริ่มจากร้านแก๊สโซเป็นแห่งแรก 2545 และเป็นที่ที่ทีมงานของเบเกอรี่มิวสิกได้ฟังเพลงที่เขาร้องจึงได้ชักชวนให้ร่วมงานในอัลบั้ม Million Way to Love Part I ของนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง บอยโกสิยพงษ์